เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมค์นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม ครับผมนะ Legend of Age อีกแล้วนะครับ อ่า เริ่มจะติดเกมนี้แล้วครับ เป็นเกมนี้เริ่มสนุกมากภาพมันสวยด้วยนะ อันนี้ ผมจะมาเล่นดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มันสนุกดีนะ โอเคนะครับ เก็บนะครับ เก็บให้หมดนะครับ เก็บให้ทุกอันเลยนะ มีอะไรมาก็เก็บไปก่อนครับ รับฟรี โอเค รับฟรีนะ รางวัลโฆษณาสิบ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน รอยโอไม่ไม่ไป อันนี้ล่ะ คืออะไร อันนี้จะเป็น quest เก็บทั้งหมด โอเค ได้มาแล้วครับ เก็บทั้งหมด อัปเกรดบัตรผ่านไม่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  โอเค เก็บเรียบร้อยแล้วนะ ก็หมดแล้วนะครับ มันก็ไม่มีแล้วนะ อืม โฆษณาโอเค โอเคครับ หมดแล้ว นะ โอ้ยังมีอีกเหรอวะเนี่ย โอ้ให้มาเยอะเว้ย เข้าเกมมาเนี่ยให้มาเยอะเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นค่าใหม่ แห่งชีพนู่นนี่นั่น เอาแค่นี้พอ แลกรับนะฮะ โอเค ทีนี้เราไปดู รูน อ่ะเราไปดูรูนกัน เราจะติดรูนเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าจะติดรูนแค่นี้เราก็เลือกได้นะฮะ ผมว่าติดแค่นี้น่าจะพอละคงไม่ต้องติดเพิ่มหรอก แมตช์อิสระนะครับแมตช์จัดอันดับ อ่ะลองดูซิผมจะเล่นได้ไหม อ่ะแมตช์จัดอันดับนะ อันนี้จัดอันดับนะ มา โอเคนะครับ ยืนยัน จัดอันดับนี้น่าจะมีแต่คนเก่งๆนะครับเนี่ย ตัวไหนดีเนาะ หนึ่งในสองตัวนี้ก็นั่นอยู่นะ อันนี้แล้วกันนะครับ มา
Those who hold this spear will rule the world.
เจ็ด แปดเก้า เจ็ เสียงเนี้ยดีละ เพราะเดี๋ยวตอนสู้กันเดี๋ยวมันก็ดังนะฮะ โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยแล้วกันเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ห้า สี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อยมาแล้วนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ให้จบนะ ให้มันจบจบไปนะครับ ครับ ปิดไปเถอะอันนี้นี่
For Asgard!
ปิดไปเถอะอันนี้นี่ ไป ไงก็ไม่ได้ว่าจะพูดจะอะไรแล้วไปปิด ทีนี้รอคีปปั๊บรอคีป นี่ ตีก่อนเลยตีก่อนเลย คีปจะได้มาได้นะครับมาแล้ว ตีได้กว้างอยู่หรอกนะครับประมาณนี้ ทีนี้คีปเราก็จะไปตีป้อมได้แล้ว ไป ตีเลือดเพิ่มไว้ อืม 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 เฮ้ย ตายครับออกไม่ทัน ลืม มัวแต่ตีนั่นแหละลืมไปเลยเว้ย เกียร์นะครับ เร่งครับเร่งเร่งเร่ง เสริมพลัง เสริมพลังเสริมพลังเสริมพลังนะ มีเหมือนกันนะเสริมพลัง นี่ นี่ นี่เรียบร้อย คิวหนึ่งนะครับ แต่ผมเดินโดน first blood เหมือนผมเดินโดน first blood เลยเมื่อกี้เนี่ย ว่าโดนนั่นฆ่านะครับโดนฆ่าโดน first blood เลย จุ๊บ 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 จุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วละ นี่ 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 นี่เรียบร้อย นี่เข้าไปก่อน แล้วก็การ ปล่อยมันสู้คีบแล้วไปก่อนครับ
Ragnar is not today!
โอเคทีนี้เราก็ออกครับคราวนี้เมื่อกี้เราจะตายหมดแล้วนะ นี่แหละมันต้องเล่นอย่างนี้แหละ จะดีนะครับ โอ้โอ้โอ้
Battle underneath
มันล็อกเป้าเราไว้ผมเมื่อกี้นี้ นี่ เฮ้ย
Warriors, attack!
มาแล้วมาแล้ว damage กำลัง กำลัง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  นี่ นี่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 คิว อ๋อเราไม่ใช่คนคิวครับอันนั้นยิง โอเคโอเค แต่ก็จัดการได้แล้วฮะสบายสบายครับผมนะ จัดการได้แล้ว เฮ้ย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 นี่ โอ้ยไม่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  นี่ไง ปาขาตาย โอ้ยโอ้มันมาลุมแล้วครับมันเริ่มมาลุมแล้วละ โอ้สามตัวลุมเลยเว้ย โอ้โหสามลุมหนึ่ง แม่เจ้า เร่งครับเร่ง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 มาลุมเราเมื่อกี้ เร่ง โอเคช้าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวครับมา ไม้ไวครับไม้ไว นี่ นี่นี่นี่ การเอากันนี่ มามา นี่นี่ นี่ นี่
Warriors, attack!
โอเคยิงเลยครับยิงเลยจัดการเลย
Warriors, attack! Will never end!
นี่ก่อนเนียบเนี่ยเนี่ย
Ragnar
ยืนบวกอยู่ตั้งนาน นะ โอ้ มันทำอะไรวะเมื่อกี้นี้ นะครับ ขอฟาร์มไหมมึง ฟาร์มเก็บเลือดครับเขาเรียกว่าฟาร์มเก็บเลือดครับวันนี้ นี่ฟาร์มเก็บเลือดไง การฟาร์มเก็บเลือดครับผมวันนี้
Battle underneath Valhalla!
ฟาร์มเก็บเลือดนี่ นี่แหละที่เรียกว่าการฟาร์มเก็บเลือด
Warriors, attack!
เมื่อกี้ฟาร์มเก็บเลือดไปมาต่อครับ เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วโอ้ เข้าวงกันนะครับ กดรัวๆให้อันติรัวๆครับ นี่คราวนี้มันต้องอันติรัวๆครับนี่ นี่ตีคลิปตีคลิป ตีคลิปตีคลิปเออคลิปตายแล้วไปเข้าไปเข้าไป โอ้ยไปคลิปหมดคลิปหมดพอดีเลย นี่ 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 นี่นี่โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับทุกคน มาอีกแล้ว damage เออ เติมพลังว่า ถ้าอยู่ในวงนี้ข้าจะแข็งแกร่งนะครับ กลางอาณาเขต อาณาเขตนั่นมาแล้ว นี่นี่มาหยิบตุ้มตุ้ม ฆ่าคู่ไงฆ่าคู่เลยครับเลยกลายเป็นเอามาหยิบเลย โอ้ เริ่มมาถึงป้อมใหญ่ครับถึงป้อมใหญ่ได้แล้วเอฟจีเนาะ เฮ้ย นี่ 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 เรียบร้อยครับเรามาถึงป้อมแล้ว โอ้ โอ้ยมันเฮ้ย ไม่เป็นไรของมึงวะนี่ไง สาดไม่เลย ผ่าซะเลยไม่ไหวแล้ว เล็งไว้ละเฮ้ยเมื่อกี้เล็งไว้แล้วน่ะ กี้กดเล็งไว้ก่อนแล้วครับถ้ามันวิ่งมามันจะโดนขานะ กดเล็งไว้ก่อนแล้วเมื่อกี้นี้
You can never stop my way.
แต่เพื่อทำต่อ โอ้มีคน เอ เอฟ จี สิบจุดเจ็ดเลยทีเดียวโอ้ ผม เก้าจุดเจ็ด นะครับผมรอลงมา อันนี้ สิบจุดเจ็ด แล้วโอ้เก่งนะเนี่ย เก็บ อ่ะ ไปเถอะไม่ไป เย้ สนุกดีนะเมื่อกี้นี้ งั้นเดี๋ยวมา แข่งทั่วไปแข่งจัดอันดับ จัดอันดับที่สนุกสุดแล้วฮะ มาอีกสักรอบหนึ่งนะ อีกสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวคราวนี้จะเอาตัวใหม่บ้างเออตัวอื่นบ้างนะ คราวนี้จะไม่เอาไอ้สองตัวนี้แล้วจะเอาเป็นเออ ฟรีต้องการหรือเปล่า แทงเออ สายแทงเหรอ บาลาแมนนะ เอา assassin แล้วกันนะ โมชิสุกิโมชิสุกิ ทาเคโกะ ฮะ
I will not.
ลองเอาพวกสาย assassin แล้วกันโอ้ดาบดาบ ดาบกระบี่ครับดาบกระบี่ ใช่ดาบกระบี่ป่ะน่าจะดาบกระบี่นะ ดาบกระบี่ โอ้ย เร่งครับเร่งเร่ง เร่งไปครับมาเร่งให้เร็วครับ จะได้ไปถึงเร็วๆนะฮะมา
Make it quick.
โอเคเรามาถึงหน้าป้อมแล้วครับเรามาถึงหน้าป้อมแล้ว นี่รอคลิปมาครับไม่มีอะไรมาก เกมนี้ก็เล่นแบบเดิมๆ ไป
I'll give you the easy way out.
ย่อ เฮ้ยย่อย่อเออย่อเอ้ยเอา
It's just death.
ทำไมมาจู่ๆโดน first blood อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอุตส่าห์ระวังแล้วนะเฮ้ย
Make it quick.
หลบไม่ทันกูโดน first blood ตลอดเลยวะ ทุกครั้งที่เล่นเลยโดนแต่ first blood อะไรวะ รอแต่ first blood ไง เฮ้ย
I alone decide my fate.
โดนแม่งแต่ first blood ครั้งที่เล่นเลยแม่งโดนแต่ first blood มา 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 มา
I'll give you the easy way out.
มา ปุ๊บ โดนแม่งแต่ first blood เอ้ย มาแล้ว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 
Make it.
ไปเลยไปเลยนี่รีบไปเลย อืมเอายังไม่มาเหรอเจ๊ ไม่มาก็ป้อมนี้ขอก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เพราะมันก็คงเห็นแหละครับว่ายังไงป้อมนี้ก็ไม่รอดแล้วล่ะ
I'll give you the easy way out.
Damage ย่อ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 ย่ย่อย่อย่ ย่อย่อ
Make Make it quick.
ทีนี้ก็มารอตรงนี้ครับรอ creep มาครับผมนะ creep เรามันติด creep ไอ้นี่อยู่นี่หว่าใช่ ลืมไป
I alone decide my fate.
damage โอเคจัดการเรียบร้อยแล้วไป ทีนี้ถึงเวลาที่ creep จะเข้าไปนะฮะเฮ้ยมาแล้วเหรอโอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วที่นี่นะ
Make it quick.
งั้นก็ damage ไม่โดนเชี่ยนช้าเอ้ยนี่เชี่ยนช้า
I alone decide my fate.
combo นะ combo ulti เลย combo ulti ฆ่ามันครับไอ้นะคนจะหัวร้อนว้ากูโดนอีกแล้วเหรอวะนั่นแหละครับนี่แหละสาย assassin ความเร็วแหละมันเร็วจะตามอง ไม่ทันยังไงล่ะครับนี่แหละพลังแห่งสายความเร็วเข้าใจเปล่าความเร็วเหนือขนาดนี้ตามไม่ทันละสิ
Make it
assassin สาย assassin นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโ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 ย
I'll give you.
เฮ้ยจะได้มันฆ่าได้ครับ
An ally has been slain. An enemy has been slain.
เชียงช้าเฮ้ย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 
I alone decide my
เฮ้ย damage คิวเรียบร้อยนะครับเฮ้ยมาแล้ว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 เชื่องช้าแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
Nothing serious.
มันลุมเราอีกแล้วว่ะเฮ้ยตายบ่อยแล้วนะเฮ้ยเจครับทุกท่านรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้นั่นแหละลองเล่นสาย assassin ดูครั้งแรกนะในเกมนี้ก็ดีอยู่นะพอใช้ได้นะครับ
Make it quick.
Make it quick เหรอโอเคครับเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วอืมเออโอเค Make it quick อ้าวเฮ้ยไปไหนก็ได้
I alone decide my fate.
มาหมอเปล่ามันไปเพราะว่าอ่ะเออเออเออไม่ทันแล้ว
I'll give you the easy way out.
เฮ้ย ฟุบ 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 เย้โอ้ มาแล้ว
I'll give you the easy way out.
เชียงช้าวุบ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  หัวตาสมุไร ข้าก็ฆ่าเจ้าได้เหมือนกันนั่นแหละนะ ฆ่าหกแล้วครับ ฆ่าสามหรือฆ่าหกวะ เออห้าหก
I alone decide my fate.
ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ โอเคครับ อีกสักหน่อยจะจบแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
Make it quick.
สิ่งทุกอย่างมันก็จะจบลง อืมหรือเปล่านะ หรือเปล่า double kill ได้เลยครับเลือดเหลือ
I'll give you the easy way out.
น้อยๆ โอ้สายนี้โอ้ยจะชอบตัวนี้แหละ อ้าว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 จะหนีเข้าป้อม
Just
<laughs> ไม่แคร์ครับผมนะ
nothing serious.
ถึงป้อมแล้วก็จะไปตีอยู่ดี <laughs> เอาชนะอยู่ดีเว้ยไม่แคร์ผมนะเข้าป้อมเอาจะหนีเข้าป้อมไม่แคร์ผมนะ
I will not forget who I am.
ก็ winning streak สามนะครับก็คือเรานั่นเอง เอ็ม วี พี ไม่ใช่เรานะ เอ็ม วี พี ครับเอตัวเนี้ยชื่ออะไรวะต้น โอ้เหลือเจ็ดแล้วก็โอ้ สิบสามจุดสองเลยเหรอโอ้ เยอะนะครับเนี่ย แล้วเลขเจ็ดจุดแปดฮะ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอเล่นดูแค่นี้แล้วกันนะครับ ให้ดูว่าเออมีอะไรใหม่ตัวละครใหม่เวลาที่ผมเล่นเป็นยังไงตัวนี้เฉยๆนะครับยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับโอเคนะครับตอนก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากมีคลิปอะไรอีกแกดูอะไรอยากให้ทำรีวิวอะไรอีกก็ ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างได้เลยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรทำอะไรนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ครับที่หาช่องผมมีว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับครับพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับโอเคนะตอนนี้ก็ bye bye ครับเย้